สวัสดีตอนเช้าๆครับทุกคน วันนี้เราจะ ออกหมายตกปลา แต่เป็นปลาน้ำจืดนะครับ ปลาสะแงะ หรือปลาไหลนั่นแหละ ตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้ว เพิ่งตื่นกัน ไปกับพี่บัตรกับพี่แอ๊กสามคนครับ พี่บัตรกินกล้วยข้างหลังนะ ไป ไปลุ้นกันว่า เราจะได้ตัวไหมวันนี้ อากาศดีมากวันนี้ทุกคน แดดออกฟ้าเปิดแต่ลมแรงมากลงทะเลไม่ได้วันนี้ เลยต้องไปตกปลาน้ำจืดกัน ดูว่าเราจะได้ปลาสะแงะหรือเปล่านะครับ ไป เรามาถึงสถานีเซ็นทรัลแล้วนะเราจะขึ้นรถไฟไปนะครับวันนี้ ทางด้วยรถไฟนะ จากในเมืองไปแค่สิบนาทีนั่งรถไฟไป ไกลมากครับ รถไฟมาภายในสามนาทีนะครับวิ่งครับ เยี่ยมนะ ไฟมาแล้วไปลุยกัน เป็นนี่ แม่น้ำสายนี้แหละ ที่เราจะทำการตกปลาสะแงะกัน มันเป็นคลอง น้ำก่อยนะครับ ไหลมาจากทะเลไหลลงทะเล มาเลย ครับ นี่ คลองที่ไหล น้ำไหลลงทะเล เป็นคลองน้ำไหลนิ่งๆเออไหลช้าๆเอื่อยๆ จะมีปลาสะแงะอาศัยอยู่ เดี๋ยวไป ต่ออุปกรณ์แล้วก็ลุยกัน วันนี้เราจะใช้คนละสองคัน แต่ก็สองคันนะ ใช้สายหน้าสิบสี่ปอนด์คันหนึ่งแล้วก็สี่สิบปอนด์คันหนึ่ง เพราะว่าหินเยอะ เราต้องลองใช้ก่อน ว่ามันจะกินระแวงหรือว่ามันจะกินไม่ระแวง เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่ออกไก่นะครับ อกไก่ปกติเลยไม่หมักไม่อะไรเลย คอเบ็ดใช้สองไซส์ ไม้ ลงเบ็ดแล้วลุ้นกันว่าจะมีตัวดึงหรือเปล่า ใช้เหยื่ออกไก่ตกปลาสะแงะ ลงเบ็ดกันแล้วนะ นี่จะลงหลังที่สอง เป็นเหยื่อปลา หลังหนึ่งอกไก่หลังหนึ่ง ปลาทู ตูหันท่อน อ่า อันนี้พอ อ๋อ ประมาณนี้ รอครับคราวนี้นั่งรอ ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วคนละสองคัน มานั่งรอกัน มีผลงานหรือเปล่า พักเริ่มมีต่อแล้วนะ ต่อโคตรแรงไหมไม่อยู่วะ โอ้โหไม่เอาครับ ต่อเฉยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ก็เอา มีอาการแล้ว มีอาการแล้ว การนะครับ สังเกตดูปลายคันนะ ที่กินชึบชึบเฮ้ยทำไมมันเด้งๆอย่างนี้วะ ก็จะเป็นปู หมายนี้มีปูมัดแคบนะครับ โอ้โหกี้ลากคันลงน้ำ วัดไม่อยู่ นี่สิบสี่ ปลาดึงเข้าหิน ไม่รู้อยู่เปล่าครับดึงเข้าหินไป เอ้ยแต่ไม่ไม่สู้วะ ไม่ไม่สู้วะ ปลาเปล่านี่ไม่ไม่สู้ อ่ะ เอ้าไม่ใช่ปลาว่ะ โอ้ลากมันลากอะไร โอ๊ยปลาเอ้ยไม่ใช่ว่ะ เศษขยะโอ้โหหลุดไปแล้วคนเมื่อกี้ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ มีอาการอีกแล้ว โอ้มันลากลอกมาเลยเมื่อกี้ไม่อยู่อะ
ใส่เข้ากันงามเยอะเลยเนาะพี่วันนะ
ไม่เอาต่อ กีลากลอกมาเลย แอก เงียบกิ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนกันได้แหละ
มันบังนะ
ตัวแรกมาแล้ว น่าจะเป็นบีมตัวนี้
บ่แล้วอันนี้ปลาไหลดิตัว
บีม โอ้โหลากคันเกือบลงน้ำ
เพราะอันนี้ปลาตัวเนี้ยที่ปลาไหล
ลากคันเกือบลงน้ำ โอ้บีม มาแล้วปลาตัวแรกครับ นี่ บีมครับเนื้อปลาอีคุด แต้มแรก สวย ลุยต่อ สังเกตอยู่ปลายคันนะมันกินนะ อ้าวนะนะกินเบาๆครับ นะเด้งๆอย่างนี้นะครับกินแล้วมันจะลากเข้ารูเลยเราต้องดึงมันออกจากรูให้ได้อะ ไม่งั้นขาดหมดเพราะข้างล่างมันเป็นหินโขดหิน ต้องจับจังหวะวัดให้ได้นะครับ จะกินเบาๆตึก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 อย่างเงี้ย วัดยากเหมือนกัน เบ็ดหกคันกินอยู่คันเดียวครับ เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดน โดนแล้วครับนี่น่าจะเป็นปลาสะแงะนะครับตัวที่เราตามหาเลยครับ แต่สายหน้าเล็กครับไม่รู้จะเอาขึ้นได้หรือเปล่า ปลาสะแงะครับตัวนี้ครับ อุ้ย อุ้ย ปลาสะแงะที่ตามหาครับ ปลาสะแงะเลยครับ นั่นไงปลาสะแงะปลาสะแงะ เออ ปลาสะแงะมาแล้วครับ ปลาสะแงะที่เราตามหาครับ มัน แงะที่เราตามหาครับ อุ้ยใสใสดีเลย ใสกำลังกินเลย ปลาสะแงะมาแล้วครับ นี่ครับปลาสะแงะครับ เฮดโด มาแล้วครับทุกคน
Oh my god.
gripper gripper คีบปากเลย ดึงสายไว้ นี่ครับปลาสะแงะครับ ภารกิจสำเร็จแล้วครับวันนี้ครับ โอ้โหไซส์กำลังผัดพอดีเลย สุดยอดครับ ดูคนจะคีบปากปลาได้หรือเปล่าครับ
เฮ้ยใจเย็นสิ
<laughs> มีใจร้อนสิปลา กัดนะ
น่ากลัวเว้ย
มันจับไม่ได้นะมันปวดมันลื่นมันเหนียวดีด ปลาสะแงะ australia ครับ มีเมนูผัดเผ็ดแน่นอนเย็นนี้
สวยสวยสวย
ไซส์พอดีผัดเลย ตัวใหญ่ไปก็เหนียว
ครับใจเย็น
อ่ะเดี๋ยว
นิ่งก่อนต้องให้มันนิ่งก่อน
ถ่ายรูปครับมาลุ้นแต้มต่อไปกัน โอ้โหตั้งจากขาดไปสองตัวเอาจนได้ครับ อากาศหนาวมากไง แก้หนาวด้วยน้ำองุ่น ขาดไม่ได้นะครับในการตกปลานี่ เงาถอนเงาถอน เฮ้ย อ่ะมาลุ้นตัวต่อไปกัน หนาวมาก ภาพไหม หนาว ลมก็แรงมากเลย บัตรวัดหลุดไม่หลุดก็ขาดครับไปเหมือนเลยโอ้โหตั้งแต่กลัววัดยังไงเนี่ย
วัดเนี่ยไหน
โอ้โหปลากินก็กินของคนไม่หมานครับ
มามา
วัดขาดวัดหลุดด้วยแหละ
ไปอีกแล้วเนี่ยไปอีกแล้วเนี่ย
ตายตายตาย
ขาดครับขาดเป็นไงขาด
เย็นๆแล้วนะครับ มีผลงานแค่สองตัวตอนนี้ บีมหนึ่งตัวสะแงะหนึ่งตัว ขาดไปหลายตัวแล้ว ดูนะครับที่นั้นเงียบแล้วอีกสักพักก็จะกลับบ้านกันแล้ว ครึ่งชั่วโมงลองเปลี่ยนที่ดู ไปลุย นี่ปลาป่ะน่ะ
บ่มีดอกจ้างกับบ่มี
ลูกมัน
ยังจิตติดมา
บัตรปลาเล็ก
เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับ
เอ๊
ยังอ่ะยังอ่ะ
นะครับโดนจนได้ครับ
เอ้ยบีม
บีมครับสายอย่างนี้บีมใหญ่แน่นอนครับ
เฮ้ยทำไมมันวิ่งออกอย่างนี้ไม่ปลาไหลอะเบิร์ด
บีมบีมบีมปลาไหลไม่วิ่งปลาไหลมันเหินขึ้นบีมบีมงัดขึ้นมาเป็นตัว บีมใหญ่บีมใหญ่บีมใหญ่
อุ้ยอุ้ยปลาไหลปลาไหล
บีมใหญ่บีมใหญ่เฮ้ย
โอ้แฟตเฮดว่ะ
แฟตเฮดโอ้ย ยกขึ้นนี้มาแล้วอีกสายพันธุ์หนึ่ง แฟตเฮดแฟตเฮดแฟตเฮด ผ่านไซส์นะตัวนี้นะเก็บได้
อ่ะปวดน้ำแดงเบิร์ด
ปวดจังไหนก็กินดึกแก ว่ากืน
กลืนเหรอ
อืม
ทีมทีม
กืนครับ เอาจนได้ครับ
เหยื่อยังอยู่นั่นน่ะ
ไม่แห้วสักคนครับวันนี้
เฮ้ยพี่บัตร
เดี๋ยวพี่บัตรได้ปลาคนเดียวที่เก็บไม่ได้ครับเขาได้ปลาผ่านไซส์หมด
พี่บัตร
โอ้ยปลาตัวซ้ำนี่
มีมาหวัดมีมาหวัด
โอ้ พันสายสำหามเลย
โอเคครับตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้เราได้ปลาสามตัว หนาวมากกลับบ้านไปทำปลากินละ อันนี้ได้ปลาไหลหนึ่งตัว ปลาบีมหนึ่งตัวแล้วก็ flathead หนึ่งตัวนะครับ สามปลาสามสายพันธุ์สามชนิด ไม่เหมือนกันสักชนิด นี่ห้าโมงยังไม่ห้าโมงเลยสี่โมงครึ่งหน้าหนาวก็จะมืดมืดอย่างนี้ครับ ห้าโมงก็คือมืดแล้ว เก็บของกันบ้านกันแล้วนะครับหนาวไม่ไหว วันนี้ถือว่าภารกิจสำเร็จครับ ตั้งใจมาตกปลาสะแงะนะครับ ได้มาหนึ่งตัวครับขาดไปสองตัว โอเคครับ นี่นะครับนี่นะครับผลงานปลาเราวันนี้ปลารวมเรา ปลาสะแงะหนึ่งตัวแล้วก็ flathead หนึ่งตัว เราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ ดูปลาสะแงะตัวใหญ่นะแต่ก็ยังไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ยังมีไซส์ใหญ่กว่านี้อีก เคยตกได้ใหญ่สุดตัวเป็นเมตรเลยนะครับ บรรยากาศ เราจะกลับบ้านกันแล้ว ครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีนะครับ